อยู่ตีนวัยรุ่น ดูแม่สาวเขาดีใจเลยนะเดินเดินเบิดวีเบิดวันเลย
พี่ลาวาว่าไง
ครับผม เดี๋ยวเขาจะมีซ้อมไม้กันอ่ะ จะมาไหมแน่เดี๋ยวเขามานัดกันที่กลาดก่อน ตรงจุดนัดพบเราอ่ะ
โอเค
ตอนนี้พวกพี่มารอที่เนี่ยกันเต็มหมดแล้วครับ
เอาต้นซักเจ้าทำอะไรนี่
บอกเย็นยัง
แล้วบอกแล้วบอกแล้วเรียกน้องมา
ตะวันคงไม่ไหวมั้งเนี่ยยังไม่เข้ามาเลยสมองมัน error
เฮ้ยทำอะไรน่ะ เกาอะไรน่ะ
มึงอะเกากูไม่ได้กลับเลย โอ้ยมีคันนี้ด้วยคัน
เฮ้ยมีเอเลี่ยนด้วย
นี่แรงเลยนี่
อ่า
ไหนไหน
เนี่ยแอบเนี่ย
ไหนวะ
ใส่หน้ากาก
ไหน
ไอ้ตะวันจำได้เลยใช่ไหม
ไหนเจ้าก็ชี้
นั่นละวะ
มันอยู่หลัง
จำได้
เราวางเช็คเสียง
โอ้ เสียงมันแตกๆนะ เสียงมัน
แตกนะ
ใช่แตกๆผ้าๆนะ ยังไม่ดี ทำอะไรกับเสียง
นี่ใช่
ยังไม่ดียังไม่ดี ไอตะวันเสียงมันไม่ค่อยดีนะเสียงของคอมันไม่ค่อยดีนะ
6 คน7 คน8 คนเดี๋ยวหา หมอเดี๋ยวที
หมอขวด
หมอหมอเดี๋ยวก็
หมอขวด
ไปเดี๋ยวไปเรียกหมอสองคนไปเรียกหมอ บอกว่าที่เดิมที่เดิมที่เราไปนะ
เดี๋ยวผมลองโทรไปก่อน
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวดูนี่กันเดี๋ยวไปเรียกคนมากัน
โอ้ย ตึ๊บเลย
หามา1 2 3 4 5 6 7 8 8 คน9 คน ไปหาหมอคนสองคนไปหาหมอบอกว่าที่เดิม
ลาวา
ฮะ
เดี๋ยวไปรอเด้อ
เยินลงหน่อย
ครับพี่
เดี๋ยวมา รอนี่นะ
ครับ
ช้าจังรถคันนี้
เพิ่งซื้อ
เอาเหรอ รถใครดิ
รถผม
โอ้โห รวยจัด มีเงินไม่ได้เลยนะคุณไอซ์เนี่ย
430,000
เยดโด
R32
โอ้โหเขามาทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวใจเย็น
ตีนนั่น
นี่นะเมื่อกี้ผมก็ไปเจอที่ซอย ไปเล่าไอตะวัน
เอามันนี่ว่ะ
เขามาทำอะไรวะเนี่ย เจโด ตีนทั้งนั้นนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นแก๊งใหญ่อันดับต้นๆของประเทศนี้นะครับ
โชว์นิ้วกลางแล้วแหละ ขี่ผ่านโชว์นิ้วกลาง ตาให้ mini heart หน่อย
มีปืนด้วยนะเนี่ย
ปืนใช้ในประเทศไม่ได้เลย
ก็ใช่ไง น่าเป็น story เขา ระวังโดนลูกหลงอ่ะ
ใครยิงกันวะ
มันเป็น story เขาน่ะ ส่วนใหญ่แก๊งใหญ่ๆมันจะเป็นแบบนี้
เมื่อกี้ไปกันนะฮะ เขาทำ story กันอยู่กลางเมืองฟรีไลท์ น้าไม่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปไปถึง <laughs> ไปไล่หวด
<laughs>
โคตรกวนตีนเลยนะ
ก็นี่เองเนี่ยไอตะวันบอกให้ผมไปรับที่ซอยที่ข้างตำรวจอะไอตะวันอยู่กลางดงตีนอะผมจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย
ก็นั่นแหละก็น้าหิ้วตะวันไปด้วย
ก็นั่นแหละ
โคตรห่า
ชอบเสียงมันนะ R32 เนี่ยเสียงมันเวลาเดินเบาเนี่ยเสียงเท่ดิ
จัดเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นเก็บตังค์ก่อนเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเขาแต่งมอไซค์เอาไว้ขายยากันแล้วหมอจะได้ไหมเนี่ย
ไปคุยเลยไหมล่ะ
ยืนสองคนอะ
ไปคุยไหม
ไปลงไปคุยแต่ถอดหน้ากากกันนะ งั้นเดี๋ยวผมนอนเตียงแป๊บนะ ดารามาเต็ม
อ่ะ นอนเลย
<laughs>
พอไปรวมนู่นกันนะ
หรือว่าเราจะไปซื้อหมวกเหมือนนานะเขา
ไม่เอาไม่อยากเหมือนนะครับ
<laughs>
ถามไม่งั้นนะ แต่ก็เท่นะ
ใส่เหมือนกันนี่แยกไม่ออกเลยใครเป็นใคร
ต้องดูรอยสักเอาอะ
ฮะดูรอยสักอะ
ต้องดูรอยสักเอา
ถ้าไม่เห็นรอยสักดิจบเลย
ใช่กางเกงอ่ะกางเกงไม่เหมือนกันใครมาคว่ำอยู่รถหมอน่ะ
อันนี้ซื้อมายังไม่ได้แต่งอะไรสักอย่างใช่ไหม
อ้าวคนไหนหมดอ่ะ
เขาบอกว่าเขาไปรอที่ชายหาดไม่ใช่เหรอ แล้วไอตะวันอะมันอยู่ไหนเมื่อกี้มันบอกมันอยู่ตรงนี้
หมอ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  นี่หมออะไรครับ หมอยูมิ ผมจะเหมาหมออ่ะ
ว่าไง เอ่อ ไม่ได้ฮะ
ทำไมอ่ะห้าคนอ่ะ
สี่คน
ผมกินมีห้าอยู่เลย
สี่คนแล้วน่ะเดี๋ยว
สี่คนเหมาไม่ได้เหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวหมอจะออกแล้วด้วยน่ะ
ว่า โอเคครับ
ครับ
ตะวันเป็นตะคริวหรือเปล่า
เอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้แก๊งอะไรเหรอคะ
ผมเป็นผู้หญิงคนแรกที่เข้ามาในดง แก๊ง
ถามนิดนึง
สหายครับผม
เมื่อกี้เพื่อนยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลยหายไปไหน
อันนี้ไม่ทราบครับผม
คุณผู้หญิงชื่ออะไรฮะ
ชื่อนี้ค่ะ
นี่
ค่ะ
อะไรล่ะครับพี่ละวะ
เฮ้ย
เบสมาแล้ว
เฮ้ยอ๋อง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 ให้มึงแต่งตัวโดนจับมึงในกระดาษอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไออ๋องฮัลโหล
โอ้โหรีบ ไอ เบสไปขึ้นรถ60 โล อุ้มพี่ตะวันไปด้วย
มาเบสมาหาพี่กัน นี่
เงินแดง
นี่เดี๋ยวพี่ให้พิเศษนะ ตอนนี้เรากำลังจะวางแผนปล้นกันนะครับคุณผู้ชม
มีที่ซ่อมไหมครับพี่ ที่ซ่อมอ่ะ
มี
ตำรวจเขาวางสไปแท็บอ่ะแม่งเอ้ย
มีอันหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึง
โคตรมึนอะวางหน้าถนนเลย
กูดีดว่ะกูดีดว่ะ ทำมือเป็นตัววายครับนี่คือการปล้นนะผม
ปลอมเสียงด้วยนะ
ทำมือเป็นตัววายนี่คือการปล้น
ไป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 พร้อม ตะวันถอดเสื้อตะวัน
ตอนนี้มีใครได้ยินผม
ได้ยิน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 
ทำอะไรอ่ะ ซื้ออะไรวะ
พร้อมยังพี่ชาย ผมซื้อเครื่องดื่มชูกำลังมาแล้ว
ไปตะวันถอดเสื้อเลย
เอาเผื่อได้วิ่งไง
ไม่ได้หรอตำรวจตามทันเหมือนเดิม มีเทส
เราจะได้ปล้นหรือเปล่าวะเนี่ยวันนี้
ขวาราชสีห์
ไป
ซ้ายพยัคฆี
ใส่หน้ากากให้เรียบร้อย
ใส่อยู่แล้วใส่ไปแล้ว
ฮัลโหลพี่ตะวัน นอนแล้วได้ยินแล้วพี่
ไปไหนมาเนี่ย
เก็บตังค์ให้อ่องด้วยเก็บตังค์ให้อ่องด้วย5,000
เมื่อยหลังเลยเนี่ย อย่าโอนอย่าโอนอย่าโอน
262ครับ
พี่ชายพี่ละวะพี่เขารีรอยสักเหรอทำไมมันรอยสักหาย
ใครได้ไป5,000อ่ะ
ไม่มันต้องสักทับอ่ะสักทับสองชั้น มันถึงจะอยู่
โอ้เหรอตายละเสียดายตังค์วะ
ไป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 
ไปไปกันไว้เราสับอะไรเทมา ต้องมีคนถือไม้เบสคุมน้องไว้ แล้วเราก็ต้องซ่อนหมดเลย
คนไหนนี่ดิ
โอเคโอเคโอเคผมทำแล้วผมทำแล้ว
โอเคเตรียมตัว นี่เดี๋ยวมากันตำรวจกับผมคนหนึ่ง ปลอมเสียงด้วยนะ
เบสเรียกอะไรอะเบส
เบสเรียกอะไร
พี่มีอาหารนะ
239
มี มาแล้ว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 
โอเคโอเค
เจรจาเจรจา ถอยออกไปถอยออกไป ถอยออกไป
ใจเย็นใจเย็นเย็น ตัวประกันเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไร
โอเคโอเค ตัวประกันไม่เป็นไรใช่ไหม เออใจเย็นๆนะค่อยคุยกันนะ ค่อยคุยกันค่อยๆคุยกัน เรามีอะไรคุยกันได้นี่ไม่น่าใช้ลมเลย ตัวประกันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นอะไร ผบ.ถอยออกไป
โอเคก็เนี่ยไปเจรจาก่อนดีเราคุยกันได้นะแหมต้องการอะไรเอามาแลกตัวประกันไหม
ตายแน่กูว่า
ตัวประกันออกมา
เอาตัวประกันมาหน่อยดีกว่า
ไม่ต้อง
คนมีอาวุธเข้าไปไหม
เฮ้ยขอดีขอดี
ค่อยๆคุยกันดีกว่า
ผบ.ถอยออกไปครับ
โอเคโอเคโอเค
เข้ากำแพงให้หมด
คุณตำรวจ
ฮะ
หันหน้าเข้ากำแพงครับถอยออกไปหันหน้าชิดกำแพงเลย
โอเคโอเค พอย่างพอย่าง
เอารถชิดกำแพงเลย
อ่ะโอเค
เอารถหันหน้าไปอยู่ห่างๆรถครับคุณตำรวจ
พอย่าง พอแล้วนะไกลแล้วนะ
ไกลอีกไกลอีกชิดกำแพงครับ คุณตำรวจด้วย
ตามมาตามมาตามชิดกำแพงชิดกำแพงไว้
เฮ้ยเดี๋ยวยังขับรถนะขับอยู่พี่ซ้อนก็โดนอ่ะ ผมว่าก็โดน เสร็จยังเนี่ยเสร็จยังได้เงินแล้วไปก่อนเลย
เฮ้ยตัวประกัน
เสร็จยังเสร็จยังได้เงินแล้วไปก่อนเลย
ได้เงินแล้วได้เงินแล้ว
ไปเลยขับมอเตอร์ไซค์ออกไปก่อน
ไปเลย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 
ไปขับมอเตอร์ไซค์ออกไปก่อน
ตัวประกันอยู่นี่
ตัวประกันนั่งอยู่นี่
นั่งอยู่นี่ ไป โอ้ครับหยุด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 ครับ
หยุดเลย
ไอ้เหี้ยยางแตก ยางแตก ไอ้สัตว์เอ้ย ยางแตกยางแตก
แตกตั้งนานแล้ว
ใจเย็นคุณตำรวจ
ลงจากรถ ลงจากรถ คุกเข่าลง คุกเข่าลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณตำรวจใจเย็นโอ้
ใส่กุญแจมือใส่กุญแจมือ
ผมได้คุณตำรวจ
มีไม้เบสบอลอยู่ในรถนะ2 อันแล้วก็ steel bar 10 อัน
ผบ.
ได้ครับ
ตำรวจไม้เบสบอลผมไม่ได้ใช้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ผมไม่ได้ใช้นะคุณตำรวจไม้เบสบอลอ่ะ
เราพกมาปล้นทำไม
ไม่ผมเอาเก็บไว้
บ้านเราไม่มีเหรอ
ไม่มีครับ
เดี๋ยว
ผบ.คนนี้เดี๋ยวผมยึดรถให้
อันนั้นคนในตัวมีของมีอะไรไหม
ได้ฮะเดี๋ยวตรวจ
โอนเลย คุณตำรวจ
ระวังไม้หายนะไว้ในรถอ่ะ
พอดีผมไม่มีบ้านครับ
ขออนุญาตค้นตัวด้วยฮะคุณหัวแดง
รอบหน้าถ้าสมมติคุณเอาไม้ไว้ในรถเนี่ยผมจะจับ เหมือนกันนะเพราะว่าถือว่าผมแจ้งคุณไว้แล้วนะ
คนนี้มี steel bar 6 อันผบ
คุณตำรวจครับ
อ่า
ผมบาดเจ็บน่ะผมยอมรับไม่ได้ มันไม่มีค่าปรับไม่ใช่หรอ
ไม่ steel bar ยึดอย่างเดียวครับใช่ใช่คนนี้แตกเดี๋ยวให้เขาเรียกหมอเดี๋ยวเรารอตรงนี้ก่อน ไอเดี๋ยวผมแจ้งตรงนี้ก่อนนะไอ้ไม้เนี่ยถ้าคุณเอาไว้ในรถหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ารอบหน้าผมเจออีกผมยึดนะครับ
ครับผม
เพราะว่าผมถือว่าผมแจ้งไว้แล้วนะ
ครับ
ถึงว่าคุณจะไม่ได้ใช้ก็ตามแต่ว่าคุณมีเจตนาพกไม้มาด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ครับผม
ผบผมยึดรถเลยนะ
โอเคครับยึดรถเลย ยึด steel bar ในรถด้วยนะ10 อันน่ะ ยึดยัง
ยัง cancel ทัน
มี steel bar ในรถ
ในตัวเขาผมก็ยังไม่ได้ยึดเลยนะ6 อัน
เรายึด เดี๋ยวเราไปสน.กัน
แล้วคนนี้ฮะ
คนนี้เดี๋ยวรอหมอ
ได้ครับ
มาแล้วบ้าง
อยู่เป็นเพื่อนผม
ผมอยู่เดี๋ยวผมอยู่
เดี๋ยวฮะ ครับคุณผู้กอง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะฮะ
โอเคครับผม อันนี้เขาเป็นไรเขาแตกเหรอ
เขาแตกเหรอฮะ
แล้วรถเขาไปไหน
รถโดนยึดไปแล้วฮะ
โอเค
ทำไมคุณถึงเลือกปล้นร้านเหรอฮะ
เหงาน่ะ
คุณรู้ไหมฮะมันเป็นสิ่งไม่ดีนะฮะ
พอดีขาดแคลน
โบกไฟเรียกหมอหน่อยเดี๋ยวหมอไม่เห็น
โอ้ขาดแคลนเงินเหรอฮะ ทำไมคุณไม่ยอมไปกู้ธนาคารดูเหรอ
มีคนมาเฝ้าแทน
ไม่มีฮะ
โดนยึดรถอีกดีนะไม้ไม่โดน
หมอเร็วฮะหมอฮะเร็วฮะ
เฮ้ยเร็วสุดได้เท่านี้แหละครับเร็วกว่านี้ก็
ขอบคุณมากเลยฮะขอบคุณมากเลยฮะคุณหมอนิ่ม
เด้งหน่อยครับ
หมอเห็นเขาไหมครับนี่นอน
ไม่เห็นครับ
นี่ไงเด้งแล้วครับ คุณหมอทำไมคุณหมอใส่เสื้อขาดนะครับ
โอ้โหก็เคสร้อยฝ่าอย่างนี้
คุณผู้หมวด
ไม่มีเวลาเปลี่ยนนะครับ
คุณผู้หมวดนะฮะล็อกรถหรือยังครับ เดี๋ยวคุณผู้หมวดใส่กุญแจมือเดี๋ยวให้หมอฉีดยาก่อนนะแล้วคุณผู้หมวดใส่กุญแจมือเขาเลย
ไม่ต้องทำเสียงหล่อทำไมครับ
นะฮะ
แล้วเก็บเงินที่ใครครับ
ผมก็ได้ที่ผมก็ได้เท่าไหร่ครับ
2,500ครับ
นี่คนนี้หัวชมพูนี่
คนนู้นเลยครับ คนนี้
ไม่บอกว่าคนหล่อ
คนนี้ไม่ค่อยมีตังค์
ครับ
นี่คุณยังไม่ได้โดนจับ
อ้าวผมใส่กุญแจไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ใส่ใหม่ก็ได้ใส่ เดี๋ยวผม
รถคุณตำรวจสวยจังเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ รบกวนรัดเข็มขัดด้วยนะฮะ รถมันแรงมากเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวผู้ต้องหารอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ไอ้เหี้ยโดนเป็นแถวเลยเว้ย โอ้ยเหี้ย204เรียบร้อย
หน้ามาหน่อย
โหลโหล
เออคนนี้นะฮะ คือ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ผู้กองก่อน ผู้กองยึดไม้ไปใช่ไหม
เดี๋ยวขออนุญาตค้นตัวคุณหน่อยครับ
โอ้ได้ครับผม คุณตำรวจก็ มันเอาอะไรกูไปบ้างวะเนี่ยฮะ คุณตำรวจได้ยินผมไหมฮะ
อันนี้คุณโดนสมรู้ร่วมคิดปล้นร้านค้านะครับผมกับมีเต่าทะเลนะ
กี่นาทีฮะผู้กอง
60 นาที
โอเคแต่คนนี้มีเงินแดงอยู่600นะฮะ นะครับ
เดี๋ยวผมจะเจลคุณแล้วนะ
คุณตำรวจได้ยินเสียงผมไหมฮะ
ได้ยินครับได้ยิน
เดี๋ยวผมขอใส่แว่นตาก่อนเข้าคุกได้ไหมฮะผมอยากหล่อๆเข้าคุกหน่อย
ได้ฮะแต่เดี๋ยวผมขอชี้แจงคดีให้คุณฟังก่อนนะฮะ
อ๋อได้ครับผม
ของส่วนตัวของคุณนะฮะจะมีในส่วนของการสมรู้ร่วมคิดนะครับผม นะฮะโดนปรับ 10,000 บาทนะครับจำคุกเท่ากับคนที่กระทำความผิดนะครับ60 นาที
ครับ
นะครับผมแล้วก็คุณมีเงินแดงอยู่ในตัวนะครับอยู่ที่662 บาทนะครับซึ่งน้อยกว่า 1,000 บาทนะครับ คุณจะโดนอีก 3,000 บาทจำคุก 20 นาทีนะครับเบ็ดเสร็จคุณจะโดนจำคุก 60 นาที ถูกไหมครับไม่ถูกนะครับ80นาทีนะครับ
เออ
<laughs> คุณจะโดน80นาที
ผมให้ความร่วมมือขอ ลดหย่อนได้ไหมฮะ
เดี๋ยวลดให้ได้ครับเดี๋ยวลดให้10 นาทีเหลือ70 ครับผม
ลดหย่อนให้ ลดหย่อน ให้เท่าเพื่อนๆผมได้ไหมฮะ
เออลดหย่อนได้สูงสุดแค่65นะเหลือ65นาที
โอเคครับผมได้ครับ
โอเคเนาะโอเคฮะ เดี๋ยวรบกวนคุณถอดหน้ากากด้วยนะครับผม
ครับผม แต่ใส่แว่นตาได้ใช่ไหมฮะ
ได้ฮะ เดี๋ยวถอดหน้ากากเลยฮะ เออนั่นแหละฮะ เดี๋ยวชูทำท่าหล่อๆนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ฮะ ขอท่าอะไรก็ได้นะฮะที่ไม่ใช่ชูนิ้วกลาง เรียบร้อยครับ ขออนุญาตใส่บิลคุณก่อนนะครับ
ครับผม คุณตำรวจชื่ออะไรครับเนี่ย
เออชื่อ ไมซูนครับผม
โอ้ <laughs> ชื่อเลือกยากจังเลยนะฮะคุณตำรวจ
เออนิดนึงครับเรียกว่าตำรวจซูนก็ได้ฮะ บัตรประชาชนก่อนนะ
ได้ฮะ
โอเคคุณมีบิลแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาต
จ่ายทีหลังได้ใช่ไหมฮะบิลเนี่ย
ได้ฮะ
ครับผม
ไม่เกิน5 วันนะครับผม
ได้ครับ
โอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตส่งตัวเข้าคุกเลยนะครับ
อ๋อได้ครับผมได้ครับ เรียบร้อย เรียบร้อย คุณไอซ์น่าจะรอดอะ
เฮ้ยนี่ เดี๋ยวเราผมหล่นรถเลย
ฮะ
ผมหล่นรถเลยเลยโดน
มีใครโดนบ้างเนี่ยพวกเรา
ไม่รู้ผมไม่เห็นใครเลยแม่งคุยกับตำรวจไม่รู้เรื่องไม่ได้ยิน
ดีไม่โดนยึดไม้นั่นน่ะดีนะตำรวจเขาแค่เตือนน่ะถ้ารอบหน้าเนี่ยจะโดนยึดไม้ที่มันอยู่ในรถพี่อ่ะสองไม้อ่ะแต่พวกเหล็กพวกอะไรพวกนั้นโดนยึดไปหมดละ
เนี่ย ลาวาโดนไปเท่าไหร่
โดนสมรู้ร่วมคิดกับเงินแดงในตัวอีก700กว่า
บินนะบิน
ก็นั่นแหละโดนสมรู้ร่วมคิดแล้วก็เงินแดงโดน13,000
อืมเหมือนกัน กี่วันนะ5 วันใช่ไหม
พี่ทำใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วแหละว่ายังไงก็โดนรถก็โดนยึดไปแล้วแต่ดีผบ.อนุโลมให้ก็คือไม้จะไม่โดน ไม้จะไม่โดนยึด
ตะวันมีเต่าตะวัน
แล้วไปเอาเต่ามาจากไหน
ที่เราไปตกกันวันนั้นไงสามคน
ได้เหรอ
ได้เต่าตัวเดียว
โอ้โหได้เต่าด้วยไอ้อ๋องไงอ๋องก็โดนแต่มันอยู่ไหนไม่รู้มันบอกว่าเซ็งอะไรสักอย่างนึงโดนเท่าไหร่60เหรอโดน60นาทีใช่ไหมฮะตะวัน
ใช่ใช่ใช่
พี่โดน65มั้งมีเงินแดงไงก็เลยโดน65
สวมชุดเดิมเลย ฉันมาทำอะไรที่นี่ไปนั่งเล่นบนตึกปะ
จะไปบนตึกเหรอ
ใช่นั่งเล่นบนตึกดีกว่า
เหลือ53นาทีตะวันเหลือเท่าไหร่
สี่ห้า
เดี๋ยวต้องหาซื้อมอเตอร์ไซค์สักคันแล้วแม่งรถหนีไม่ไหว <laughs> รถคันแดงแม่งออกมาแค่ปากซอยโดนยิงล้อแตกเรียบร้อย
เราต้องขับเซียนนะถ้าจะใช้รถไอ้สี่ล้อนะ
รถมันไม่แรงรถพี่อะไม่ได้แต่งอะไรเลย เดี๋ยวรอครอบครัวของเรามันเข้าที่เข้าทางก่อนเรื่องปล้นค่อยว่ากันอีกทีรถแรงแรงมันยังไม่มีอะแก๊งเราอะ
เนี่ยรอนะสมศักดิ์รอนะสมศักดิ์มา
บ้านก็ยังไม่มีไม่รู้จะเก็บไม้ไว้ที่ไหนปัญหาเนี่ย เวลาเราไปปล้นอะจะโดนยึดไม้ เห็นคนไอ้โดนจับอะโดนเรื่องอะไร ไปทำอะไรอีกวะเนี่ย
ไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ระวังนะ
ไปทำอะไรโดนจับ
เออผมเข้าไปเขาจับเฉย
เอ้า โดนกี่ที
20ไหม
ฮะแล้วโดนอะไรไปบ้างเนี่ยโดนยึดอะไรไปบ้าง
สปริงอันหนึ่งกับเงินแดง7 บาท
แล้วเอาเงินแดงไปเก็บไว้ที่ไหน
เงินแดงที่เบส ลูกเบสหายไปไหน
ไอ้อองไปไหนไม่รู้มันก็โดนจับนะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันตะวันว่าไง
เข้ามาไหม
เข้ามาเที่ยวเนี่ย
ตามเข้ามาทำไมเนี่ย ครึ่งชั่วโมงตะวันก็ตอบเรา
นี่โดนกันคนเท่าไหร่
ที่โดน
13,000
ตะวันนะ
โดนเท่ากันโดนเท่ากัน
เหรอ ผมโดนไป3,000
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
ใครครับเนี่ย
นิวฮะ
นิว
ครับผม
อ๋อคุณโดนอะไรมาครับเนี่ย
โดนสมรู้ร่วมคิดฮะ
ไปปล้นมาแล้วฮะ
ใช่ฮะผมโดนบังคับไปเลย ใครก็ไม่รู้อยู่ดี มาให้ผมขึ้นรถไปด้วย
โอ้ โดนกี่นาทีครับเนี่ย
30ฮะ
ปล้นอะไรมา
ปล้นร้านค้าครับ
คุณนิวอยู่แก๊งอะไรครับเนี่ย
อยู่กับ เฮียเสมา
อ๋อ สหายสมานน้อยใช่ไหม
ใช่ฮะ
แล้วคุณไอซ์มาติดคุกกับผมเนี่ยแล้วใครจะมารับเนี่ยฮะ
นั่นน่ะสิ
ก็ถึงบอกไงว่าให้ไปรอหน้าคุก
นี่เข้ามารอ
ตามเข้ามา
แล้วใครจะมารับไปเนี่ย
ผมเห็นเพื่อนติดไงผมเลยอยากติดด้วย
นั่นแหละแล้วก็ลำบากเราแล้วทีนี้ตอนออก
อ่ะอันนี้โดนกันหมดเลยเหรอหรือว่าแอบเข้ามา
โดนครับโดน ปล้นร้านค้าเหมือนกันนะ
เมื่อไหร่อ่ะ
ก่อนหน้านี้ประมาณ30 นาทีเนี่ย
ผมเพิ่งโดนวันก่อนเอง ผมโดน120 นาทีอ่ะวันก่อน
พี่โอเยยังอยู่ในประเทศไหม
ใครนะ
พี่โอเย
ตะวันพี่วายอยู่ในคุกพอดีแล้ว
เดี๋ยวต้องซื้อมอเตอร์ไซค์แรงๆไว้สักคันละเอาไว้หนีตำรวจ รถแรงๆเราไม่มี
นัดซ้อมได้ไหม นัดซ้อม ตำรวจอะ
ไม่ได้หรอ
ไม่ได้เหรอ เล่นเล่น
เขาจะเล่นกับเราไหมเท่านั้นแหละ
พี่จะทำมาไม่เล่น
เขาไม่เล่นหรอก
นอกจากที่จะทำนิ้วมา
นิ้วใกล้ออกมั้ง
ใกล้แล้วฮะเหลือ10 กว่านาที
เดี๋ยวเหลือ3 นาที
พอดีเลยคุณให้ไปหารถมา
ได้เขียนมารับแล้ว
เหรอ